สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter กันอีกนะครับ ตอนนี้เรายังตามติดชีวิตน้องวันพ่อ ในช่วงนี้กันต่อครับ ตอนนี้ที่เราอยากรู้คืออยากรู้ว่าเพศของน้องเป็นเพศอะไรครับ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เราพยายามที่จะซูมดูแล้วนะครับว่า เขาเป็นเพศอะไร แต่เห็นไม่ชัดนะครับ แล้วก็แยกไม่ค่อยออกนะครับ เพศของช้าง ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่รู้ หรือดูออกว่าเพศอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้นำเสนอท่านผู้ชม ให้เข้าใจตรงกันว่าน้องวันพ่อเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ ขอย้อนข้อมูลของน้องตัวนี้อีกครั้งนะครับ ว่าเราตั้งชื่อเป็นน้องพันพ่อ เนื่องจากเขาคลอดในช่วงเทศกาลวันพ่อที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่าอยากให้ตั้งชื่อว่าวันเฉลิม ดังนั้นเพื่อไม่ให้ขัดใจท่านผู้ชมนะครับ ขอเรียกชื่อเล่นน้องว่าวันพ่อนะครับ ส่วนชื่อจริงขอเป็นวันเฉลิม ก็เอาทั้งสองชื่อไปเลยนะครับ เราดูพฤติกรรมของเขาโดยการซูมเข้ามาใกล้ๆ รวมทั้งเพื่อจะดูเพศด้วยนะครับ เขาพยายามคุ้ยดินเขี่ยดินตามที่แม่สอน แล้วก็หยิบจับที่อยู่ในพื้นดินขึ้นใส่ปากนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นดินที่มีแร่ธาตุที่ช้างต้องการ หรือเรียกว่าดินโป่งนะครับ ดูน้องเขาคุ้ยเขี่ยครับ เรายังมีป้าใจร้ายกับพี่ชายใจดีอยู่ข้างๆนะครับ ตอนนี้เราให้ดูคุณป้ากับพี่ชายบ้างครับ เราได้เสนอคลิปคุณป้าไปก่อนหน้านั้นที่เขาทำร้ายน้องวันพ่อนะครับ แล้วก็คลิปที่น้องวันพ่อวิ่งไปหาพี่ชายนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์สังคม อาจจะมีการเตือนหรือมีพฤติกรรมที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักในการใช้ชีวิต เราไม่เข้าใจพฤติกรรมของเขานะครับ ดูลักษณะการกินของเขาครับ ดูคุณป้าใจร้ายนะครับ เขายัดวัตถุที่จับได้เข้าไปในปากฮะ ดูเหมือนวิธีการใส่เข้าไปจะใส่เข้าไปลึกๆนะฮะ เหมือนใส่เข้าไปในคอเลยฮะ อาจจะมีลิ้นสัมผัสอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเรารอท่านผู้ชมที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาคอมเมนต์ฮะ เราจะได้มีความรู้เกี่ยวกับช้างไปด้วยฮะ สำหรับช้างป่าที่มารวมกันบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในรอบนี้นะครับ เราดูตามข่าวต่างๆ มีคนยืนยันว่าจำนวนตัวน่าจะมีมากกว่า หกสิบ ตัวนะครับ ส่วนเราเองก็ไม่สามารถที่จะนับได้ เพราะช้างเขากระจายตัวอยู่ทั่วไปนะฮะ เวลาเราถ่ายภาพกล้องเราก็โฟกัสโฟกัสแค่บางจุดเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งเมื่อเรารู้เพศของน้องแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ